ย้อนกลับมาทางด้านราชบุตรอัศนัยกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับสอนรามอีกครั้งนะครับ
เป็นไงบ้างขนุนอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะใกล้จะถึง วันอภิเษกสมรสของเราอัศนัยกับราณีพระคู่มั่นแล้ว แล้วได้จัดเตรียมงานไว้เพียบพร้อมหรือยังฮะ
เพียบเลยพระเจ้าค่ะเพียบพร้อมมากเลยไม่เคยพร้อมอะไรขนาดนี้มาก่อน
ดีมาก
เหลือแต่พระองค์แต่งงาน
งานแต่งงานเรากับราณีต้องยิ่งใหญ่เป็นคนที่สองนา
ได้
และแล้วพระราชธิดาราณีก็เดินทางขึ้นเฝ้า
ถึงแล้ว เนี่ยแหละแผ่นดินโยนก อย่าให้เขาจับได้นะ
ใครมาอีกแล้ว ทับไม่
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดพ่อหนุ่ม มีชื่ออะไรกันบ้างฮะ
หม่อมฉันชื่อธนูพระเจ้าค่ะ
เก้าของฉันมีชื่อว่าสนิมพระเจ้าค่ะ
ไอ้ธนู
ธนู
ไม่เอาลูกอมออกจากปากวะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่เขา ช่างสังเกต
ธนูและก็สนิม ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ไม่เคยมี
แสดงว่าเพิ่งเคยเข้ามาใหม่
จะมางาน
ก็ดีแล้ว เราก็จะได้ทำความรู้จักกันเงยหน้าให้เราหน่ะได้ทอดพระเนตรเลยสิไม่เคยเห็นหน้าที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขนุน คุ้นๆไหม
คุ้นใครว่าหน้าตาคุ้น
แม่
ใครว่าหน้าตาคุ้น
ยิ้มใหญ่เลยแสดงว่าชอบ นายธนู เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเจ้าน่ะ แต่งตัวผู้ชายแบบนี้มานานหรือยังฮะหรือว่าเพิ่งจะแต่ง
บอกไปเลยค่ะ
ดูท่าทาง
เพิ่งจะแต่งพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่หรอกแต่งมานานแล้วไม่เจ้าค่ะแต่งมา
อ๋อ แต่งมานานแล้วพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
แต่งมานานแล้วพระเจ้าค่ะ
เพิ่งแต่งเหรอ
แต่งมานาน
แต่งมานานแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่งมานานแล้ว หนทางไปดีศรีรัตนากับไปดินโยนกของเราหัสนัยน่ะ มันก็ไกลมากโขอยู่ เจ้าเดินทางมาเมืองเราน่ะ คงจะเหนื่อยแย่เลยใช่หรือเปล่า
เหนื่อยมากเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเรา
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่เจ้าค่ะเป็นผู้ชายไม่เจ้าค่ะ
เป็นผู้ชายพระเจ้าค่ะ
ยังไงกัน
ผู้ชายพระเจ้าค่ะ
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอบผิดผิดถูกถูกสรุป
เฮ้ย
คือ
แล้วเป็นผู้ชายใช่หรือเปล่า
ผู้ชายไม่เจ้าค่ะ
เป็นชาย 100% เลยพระเจ้าค่ะ
มาเข้าเฝ้าเรา มีจุดประสงค์อะไร พูดมาได้เลย
องค์กษัตริย์ศรีรัตนา ใช้ให้หม่อมฉัน นำทองที่พระองค์ทรงมอบให้กับองค์หญิงราณีให้นำมาคืนพระองค์พระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ เพราะอะไรกัน หรือว่าทองมันน้อยไป เราอัศนัยน่ะ จะได้ให้ทองเพิ่มไป เป็นเพราะอะไรกันแล้วนะธนู
องค์หญิงราณี รู้ว่าจะต้องแต่งงานกับพระองค์ ทรงทำใจไม่ได้ บัดเดี๋ยวนี้องค์หญิงราณีทรงกลั้นใจตายแล้วพระเจ้าค่ะ
ราณี
พระองค์ท่านอย่าเพิ่งเชื่อก็ได้พระเจ้าค่ะ ธนู พระเจ้าพูดความจริงอะ จริงๆอะเหรอ
ก็จริงนะสิ
น้องราณี ถึง จุด ฟังแล้วแทบหยุด หายใจ โอรสกษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุดนิ่ง เมื่อ ถูก ตก เมื่อถูกตะปู ตอกเล็บ เมื่อ นิ้วเนื้อ ถูกเข็ม เหล็บ มันแสบอักเสบ หลายสิ่ง เมื่อทศกัณฐ์ ก่อเรื่อง ขึ้นในเมือง ลงกา แต่เขาทำ กับสีดา แต่ฉัน มาฆ่า ผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไม่ปวดชี เธอคิดหนี ไปคนละชาติ เธอยอมตายไม่ ขยาด แม่องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกั้นใจ เธอหนี ฉันไป จริงๆ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวอัศนัยขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้านะ ได้นำทองหีบนี้มาคืนกับเราอัศนัย แต่ว่าเราอัศนัย ได้มอบทองหีบนี้ให้กับพระกุมาร ให้กับราณีคู่มั่นของเราไปแล้ว ดังนั้นเราจะไม่ขอรับทองหีบนี้คืน
พระองค์
เราจะขอมอบมันให้กับเจ้า แล้วแต่บุญของเจ้า
เจ้าค่ะ
ว่าทองหีบนั้น จะเป็นขององค์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วกันนั่นแหละจะมี ราณีคงไม่รู้สินะ ว่าเราอัศนัยรักนางมากแค่ไหน แต่ว่าราณีน่ะคงจะรังเกียจเรามาก ถึงกับกลั้นใจตาย เพื่อหลบหนีพิธีแต่งงาน ขอให้ราณีจงรู้ไว้ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาคู่กันนะราณี
ประทานมาพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
พระยาเป็นสำคัญ น้ำพระทัยของพระองค์ช่างประเสริฐยิ่งนัก หากแม้ว่าองค์หญิงราณีมีชีวิตอยู่ องค์หญิงราณี ก็คงจะซาบซึ้ง ในน้ำพระทัยของพระองค์เป็นยิ่งนักพระเจ้าค่ะ ผมฉันทูลลา
โชคดีได้คน ที่พักของเจ้าอยู่ด้านนี้
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง